ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube นะครับ สวัสดีแฟนๆทาง Facebook นะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับช่องรถไถมือสองของเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันที่ 22 นะครับมีนา 2564 นะครับเช่นเคยก่อนรับชมผมขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านนะครับ ที่เราอัปเดตให้ลูกค้าได้รับชมนะครับร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตั้งอยู่ ตรงข้ามไปรษณีย์นะครับอำเภอหนองกี่ตรงข้ามเทศบาลนะครับห่างไฟแดงใหญ่อยู่ 300 เมตรนะครับ เลยปั๊มพีทีมาหน่อยนะครับ ปั๊มเขียวตรงนู้นนะครับ นะครับทำเล มองเห็นง่ายครับนะครับ ร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่เราจำหน่าย รถไถนะครับมือสองรถเกี่ยวข้าวมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสองนะครับมีหลายรายการนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอตั้งแต่หน้าร้านนะครับผานขุดมันนะครับ ก็ยังอยู่หลายตัวนะครับ ราคาพิเศษครับช่วงนี้ 9,000 บาทครับของใหม่นะครับ ราคา 9,000 บาท นะครับก็จะมีเครื่องเจาะหลุมหางตัดหญ้า รถ 22 แรงเข้าร่องอ้อยนะครับราคาถูกๆครับ 99,000 บาทครับโรตารี่มือ2โรตารี่มือใหม่นะครับมีของค่าย ทองไทยวัฒนานะครับมีหลายตัวนะครับ หลายตัวหลายรายการครับ มี 165 185 นะครับยอดนิยมนะครับ 165 47,000 บาท 185 49,000 บาทนะครับของใหม่ราคาเบาๆ อีกค่ายหนึ่งจะเป็นค่ายฟาร์มเทคนะครับเป็นรุ่น 164S พัทแล้วก็ 185 นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ 185 164 จะขายอยู่ที่ราคา 49,000 บาทนะครับ ส่วน 185 จะขายอยู่ที่ 56,000 บาทนะครับนี่คือ โรตารี่นะครับ ส่วนมือ 2 ก็จะมีกลุ่มนั้นนะครับของ อิสกินะครับโรงงานสยามอิมพลีเมนต์เป็นคนผลิตนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 5 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนั้นนะครับเมื่อกี้ลูกค้ามาอุดหนุนไป 1 ตัวนะครับ ตอนนี้เหลือ 5 นะครับ ข้างในก็จะเป็นรถไถนะครับเริ่มต้นที่ L4708 SP คันนี้ลูกค้าจากอำเภอปากช่องจองเอาไว้ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงรอจัดส่งนะครับ คันนี้ L5018 ยังอยู่นะครับว่างนะครับเดี๋ยวติดใบดันใส่หลังคาใส่เบาะให้เรียบร้อยครับรอเก็บงานครับคันนี้ยังว่างอยู่ครับ รถปี 59 ครับ 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับ สภาพเดิมๆนะครับคันนี้ สวยเดิมๆนะครับ 495,000 บาทนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวลูกชายขอแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งโทรมา คันนี้ L4018 ยังอยู่นะครับผมรถปี 60 800 กว่าชั่วโมงนะครับ สวยเดิมๆนะครับ 429,000 บาทนะครับผม 800 กว่าชั่วโมงครับ 36 SP นะครับปี 57 ครับคันนี้ 36 SP ปี 57 349,000 บาทครับ 349,000 บาทนะเล่มทะเบียนปี 57 นะครับ 36 SP ตัวนี้ New Holland 38 แรง คันนี้ติดจองครับลูกค้าอำเภอหนองกี่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ตัวนี้ไคโอติ EX50 ครับ50แรงไคโอติลูกค้าจังหวัดชัยภูมิจองเอาไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมคันไหนที่ติดจองเราก็จะพูดผ่านๆเร็วๆนะครับต้องขออนุญาตที่ ไม่ได้แนะนำเยอะนะครับ ด้านในด้านหลังจะเป็น L34 ตัวนี้ติดจองนะครับ ลูกค้าอำเภอพระพาชัยจองเอาไว้ ตรงนี้จะเป็น M5000 SU นะครับกำลังรื้อครับอันนี้ก็ติดจองแล้วครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับลูกค้าที่สั่งจองรถจากทางร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ฝั่งนี้จะว่างอยู่ครับ M5000 SU นะครับราคาพร้อมเก็บงานเปลี่ยนยางหลังให้ใหม่คู่หนึ่งนะครับยางหน้าใหม่อยู่แล้วเก็บงานรั่วซึมไฟเบาะหลังคาสีเก็บให้เรียบร้อยแถมส่งฟรีครับ 329,000 บาทครับตัวนี้ เครื่องดีเกียร์ดี 47DT นะครับตัวนี้ 329,000 บาทครับถูกๆเลยนะครับ 329,000 บาทได้ใบดันผันหลังนะครับ ตัวนี้ M5000 SU นะครับM5000 SU นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 299,000 บาทนะครับผม M70 429,000 บาทครับ รถปี 51 นะครับเล่มทะเบียนพร้อม สภาพสวยเดิมครับ M7 นะครับ ดูครับ 429,000 บาทนะครับส่วน M5000 นะครับ 299,000 บาท 47DT ปี 54 นะครับ 359,000 บาทนะครับคันนี้ 359,000 บาท คือถ้าคันไหนที่ผมรีวิวหลายรอบผมก็จะไปเร็วนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับ แต่ให้ดูคร่าวๆสนใจเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ 0892832911 นะครับหรือว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมทางไลน์ก็ไลน์เบอร์นี้เลยครับ 0892832911 หรือทักแชทนะครับKS อะไรมาได้เลยนะครับ สนใจคันไหนสอบถามเพิ่มเติมโทรมาได้ไลน์มาได้หรือเฟซแชทมาได้นะครับรถเกี่ยว DC 60 ปี 54 139,000 บาทครับผมนะครับ ให้ดูสภาพภายนอกก่อนนะครับโดยรวมก่อนนะครับถูกใจคันไหนค่อยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งรายละเอียดเป็นคันๆให้ไปเลย M5000 คันนี้ติดจองครับลูกค้าจากศรีสะเกษมาจองไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม นะ ด้านหลังก็จะเหลืออยู่ 6 คันรวมรถอัดฟางนะครับจะติดจองไป1นะครับ บรรยากาศหลังร้านนะครับอุปกรณ์ก็เริ่มเหลือน้อยรถก็เริ่มเหลือน้อยครับช่วงนี้หายากขึ้นทุกวัน นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสอง ผานโรตารี่นะครับก็พอมีให้เลือกอยู่ 45 S 45 DI ปี 54 คันนี้ติดจองขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดสระแก้ว รอคิวเก็บงานนะครับผม 34 DT คันนี้ยังว่างครับปี 51 189,000 บาทครับไปดันพันหลังเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ M 5000 SU คันนี้ยังอยู่ครับปี 52 329,000 บาท เก็บงานแถมส่งนะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับ แต่ฝากระโปรงพวกนี้เดี๋ยวใส่ให้ครบนะครับ สภาพเดิมๆเลยครับ ยังไม่มีเจ้าของทิ้งไว้ก่อน HB 130 พัดสีทองนะครับ 189,000 บาทครับ ตราช้างนะครับ M7040 395,000 บาทครับคันนี้ M70 นะครับ ให้ดูสภาพ โดยรวมภายนอกก่อนนะครับ ถูกใจคันไหนโทรมาเลยนะครับ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติม สุดท้าย L4508 DT นะครับ ตัวนี้ ไม่มาไม่มีดันเดี๋ยวติดใบดันให้นะครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยแถมส่ง 239,000 บาทครับ 239,000 บาท นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับรถ ของทางร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์อุปกรณ์ต่อพ่วงก็ยังพอมีให้เลือกหลายรายการนะครับผานโรตารี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ